ต้องรีบร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
ทุกคนกลับมาแล้วเหรอ
อืม ข้าเฝ้าซิงซิงทั้งคืน จะต้องกลับไปนอนพักผ่อนแล้วล่ะนะ
ลำบากเจ้าแล้วล่ะนะ พักผ่อนดีๆล่ะ
ป๋ายซิงซิง ทำไมเจ้าถึงได้อ่อนโยนกับทุกคน เจ้ารู้ไหมว่าจะมีอีกกี่คนที่หลงรักเจ้า ซิงซิง ข้ากลับมาแล้ว ซิงซิง เจ้าดูซีดเซียวจังเลย
ปาร์เกอร์ นี่ ปาร์เกอร์ ใจเย็นๆสิใจเย็นๆ ราบรื่นดีใช่ไหม
ซิงซิง เจ้าไม่รู้หรอกว่าพวกแมงป่องนั่นนะรับมือยาก
แต่ว่าปาร์เกอร์ก็ยังกล้าที่จะต่อสู้กับพวกมันนี่นา
นั่นมันแน่อยู่แล้ว ข้าเก่งที่สุดนี่นะ มีข้ารบด้วยทั้งคนจะไม่ชนะได้ยังไงล่ะ
ใช่ใช่ใช่รีบลุกขึ้นเร็วเข้า มันกดท้องของข้านะ
ท้องของเจ้าสองเดือนแล้วนะ ให้ข้าจับดูหน่อยสิว่ามันใหญ่ขึ้นบ้างหรือเปล่า
เจ้าจับส่วนที่มีเสื้อผ้าอยู่ไม่ได้เหรอ
พวกเขาเป็นคู่ครองที่ผูกพันกัน จะฆ่าเขาไม่ได้ พวกเขาเป็นคู่ครองที่ผูกพันกัน จะฆ่าเขาไม่ได้ ยังปกติอยู่แบบนี้จะต้องไม่มีลูกแน่นอน
ช่วงนี้ขาดแคลนอาหารและมีสงครามด้วย ท้องของข้าคงไม่โตเร็วขนาดนั้นหรอกนะ
ซิงซิง ทำให้เจ้าต้องลำบากแล้ว
เจ้าโง่ ก็ดีกว่าตอนอยู่ในทะเลทรายนะ เหวินเซินนี่นะ ปาร์เกอร์กำลังจับดูลูกอยู่
ข้านำท่อน้ำกลับมา และจะนำไปใช้ปลูกข้าวได้ในอนาคต
นำกลับมาแล้วก็เอาไว้ที่บ้านเถอะนะ ไม่รู้ว่าจะได้ใช้อีกเมื่อไหร่
ผู้ชายที่เข้ามาพึ่งพาเผ่าเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้ ได้นำเมล็ดพันธุ์ข้าวบางส่วนมา ปีหน้าจะเริ่มหว่านปลูกแล้ว
วันนี้เป็นความสุขสองเท่าอย่างแท้จริงเลย อยู่ที่ไหนเหรอ มีมากเท่าไหร่ เออ ข้าวมีค่ามาก เขาจะต้องเก็บไว้เองแน่ๆเลย
เจ้าตามข้ามาทำไมกัน ป๋ายซิงซิงและปาร์เกอร์อยู่ที่นั่น ข้าไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่หรอกนะ